โปรตีนสำคัญอย่างไรแน่นอนค่ะแม่ๆรู้จักโปรตีนอยู่แล้วนะคะโปรตีนหมู่หนึ่งเนื้อนมไข่ถั่วนะคะใครๆก็รู้จักโปรตีนโปรตีนมีหน้าที่สำคัญต่อร่างกายเรามากๆเลยค่ะโปรตีนเป็นตัวสร้างเนื้อเยื่อสร้างการเจริญเติบโตของร่างกายซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเป็นตัวสร้างเอนไซม์สร้างฮอร์โมนสร้างน้ำย่อยเกือบทุกชนิดในร่างกายนะคะรักษาความสมดุลของน้ำตาลในเลือดและเป็นตัวสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายรักษาความสมดุลของความเป็นกรดเบสในร่างกายและที่สำคัญโปรตีนยังเป็นตัวเสริมสร้างน้ำนมอีกด้วยค่ะ แน่นอนค่ะแม่ๆเซลล์ไข่นะคะเป็นเซลล์ตั้งต้นนะคะเป็นวัตถุดิบตั้งต้นที่จะทำให้เราท้องได้เพราะฉะนั้นเซลล์ไข่จึงจำเป็นที่จะต้องการโปรตีนเพื่อใช้ในการเจริญเติบโตตามเกณฑ์และเพิ่มความสมบูรณ์นั่นเองที่สำคัญเนี่ยนะคะมดลูกของเราเป็นกล้ามเนื้อค่ะจำเป็นที่จะต้องได้รับโปรตีนเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและทำให้ผนังมดลูกนั้นฟอร์มตัวหนาขึ้นเพราะฉะนั้นเห็นได้ว่าโปรตีนให้ความสำคัญในเรื่องของการเจริญเติบโตของเซลล์ไข่การปรับผนังมดลูกให้หนาขึ้นรวมถึง balance ฮอร์โมนโดยเฉพาะฮอร์โมนเพศซึ่งมีผลต่อการตั้งครรภ์ค่ะ ต้องมาคุยกันก่อนนะคะแม่ๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะในวัยผู้ใหญ่เราควรได้รับโปรตีนไม่ต่ำกว่าห้าสิบกรัมในแต่ละวันหรือถ้าเทียบตามน้ำหนักตัวนะคะเราควรได้รับโปรตีนหนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมครูก็ยกตัวอย่างเช่นครูก้อยมีน้ำหนักห้าสิบกิโลกรัมควรได้รับโปรตีนไม่ต่ำกว่าห้าสิบกรัมนั่นเองค่ะสำหรับคุณแม่ให้นมค่ะจำเป็นที่จะต้องได้รับโปรตีนที่สูงขึ้นค่ะนั่นคือได้รับโปรตีน หนึ่งจุดห้ากรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมค่ะเพราะว่าโปรตีนนั้นยังไปช่วยสร้างน้ำนมกระตุ้นน้ำนมสำหรับลูกน้อยที่กำลังจะคลอดออกมาอีกด้วยค่ะสำหรับผู้หญิงที่วางแผนตั้งครรภ์แน่นอนค่ะโดยเฉพาะคนที่วางแผนจะไปทำเด็กหลอดแก้วต้องการที่จะให้ได้ไข่นั้นสมบูรณ์และจำนวนไข่ที่มากเพียงพอจึงจำเป็นที่จะต้องได้รับโปรตีนที่สูงขึ้นกว่าผู้หญิงทั่วไปโปรตีนเฟอร์ตี้นะคะเป็นโปรตีนที่ถูกออกแบบมาสำหรับแม่ๆที่ต้องการบำรุงไข่เตรียมผนังมดลูกและปรับ balance สมดุลฮอร์โมนในร่างกายเพื่อเตรียมความพร้อมในการตั้งครรภ์ค่ะเป็นโปรตีนที่มาจากพืชนะคะไม่มีนมวัวนะคะไม่มีแลคโตสและที่สำคัญไม่มีน้ำตาลค่ะโปรตีนเฟอร์ตี้นะคะเป็นโปรตีนที่ออกแบบมาสำหรับแม่ๆที่วางแผนตั้งครรภ์โดยเฉพาะค่ะและสามารถทานต่อเนื่องไปในขณะที่ตั้งครรภ์และให้นมบุตรได้ค่ะโดยเฉพาะแม่ๆที่วางแผนจะไปกระตุ้นไข่ทำเด็กหลอดแก้วมีความสำคัญมากๆที่จะต้องได้รับโปรตีนเสริมให้เพียงพอต่อน้ำหนักตัวค่ะเพื่อไข่ที่สมบูรณ์และเพื่อผนังมดลูกที่พร้อมในการฝังตัวนั่นเองค่ะโปรตีนเฟอร์ตี้นะคะไม่ใช่เวย์โปรตีนค่ะแต่เป็นโปรตีนที่ทำมาจากพืชนะคะผสมมัลติวิตามินกว่า สามสิบสาม ชนิดค่ะมีสารอาหารสำคัญอันได้แก่โฟเลตนะคะมัลติวิตามินต่างๆโคเอนไซม์ คิว เท็น อินโนซิทอลสารบำรุงไข่และเบต้ากลูแคนซึ่งเป็นตัวที่สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายค่ะในหนึ่งกล่องนะคะของโปรตีนเฟอร์ตี้นะคะประกอบไปด้วย จำนวนโปรตีนถึง สิบสอง ซองนะคะ แล้วก็มีถึง สี่ รสด้วยกันนะคะ แม่ๆรับรองไม่เบื่อนะคะ ได้แก่รสเมลอนญี่ปุ่น ช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ วานิลานมข้าวค่ะ ทุกรสนะคะ รับรองอร่อยนะคะ แล้วก็ไม่มีแลคโตสนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำตาลค่ะ แม่ๆทานได้อย่างสบายใจ ไม่ต้องกลัวอ้วน แล้วก็ไม่ต้องกลัวไข่เสียหายด้วยนะคะ หนึ่งซองค่ะ มีสารอาหารโปรตีนถึง ยี่สิบห้ากรัมนะคะ ผู้ใหญ่ทั่วไปต้องได้รับโปรตีน ห้าสิบ กรัมนะคะ แนะนำว่าให้ทานวันละ สอง ซองค่ะ จะได้รับโปรตีนที่เพียงพอ แต่สำหรับคนที่บำรุงไข่นะคะ จะต้องได้รับ หนึ่งจุดห้า กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ ครูก้อยแนะนำให้แม่ๆทานเมนเทนเอาไว้นะคะ วันละ สอง ซอง ที่เหลือนะคะ เราก็ไปทานโปรตีนจากแหล่งอื่นๆ เช่นนมแพะ ไข่เมล็ดฟักทอง งาดำนะคะ หรือปลาต่างๆนะคะ เพื่อได้รับโปรตีนที่หลากหลายค่ะ จริงๆแล้วเราสามารถทานโปรตีนได้ทุกช่วงเวลานะคะ ครูก้อยมักจะทานโปรตีนเฟอร์ตี้แทนชากาแฟมื้อบ่ายค่ะ แล้วก็จะไปทานโปรตีนเฟอร์ตี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนเย็นแทนการทานข้าวเย็นค่ะ เพราะว่าต้องการที่จะควบคุมดัชนีมวลกายไม่ให้มีน้ำหนักเกินนะคะ เนื่องจากผู้หญิงที่มีน้ำหนักเกินส่งผลให้ท้องยากกว่าผู้หญิงที่มีน้ำหนักปกติถึง สอง เท่าเลยทีเดียวค่ะ โอเคค่ะ ลองมาดูครูก้อยชงโปรตีนเฟอร์ตี้ทานกันดูนะคะครูก้อยมักจะ shake โปรตีนเฟอร์ตี้กับนมแพะนะคะ ตัวนี้เป็นนมแพะคัดเกรดค่ะ หอมนะคะ แล้วก็ไม่สาบนะคะ ที่สำคัญแลคโตสต่ำนะคะ แล้วก็ไม่อ้วนด้วยค่ะแม่ๆ นี่เลยค่ะ นมแพะนะคะ แล้วก็อีกมื้อหนึ่งครูก้อยก็จะสลับกับนมอัลมอนด์ค่ะ เพื่อนมที่หลากหลายนะคะ วางแผนท้องอยู่ครูก้อยให้งดนมวัวนะคะ ให้ทานนมแพะแทนค่ะ นี่นะคะ หรือบางคนเนี่ยนะคะ ตอนเช้าเนี่ยนะ ทานอาหารไม่ทัน เราก็ไม่ควรปล่อยให้มื้อเช้าหายไปหรือว่าท้องว่าง แล้วก็เชคโปรตีนทานแทนได้นะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายๆเราหิวใช่ไหมคะ บางคนก็ซื้อชากาแฟชาไข่มุก เราก็เปลี่ยนไปเป็นโปรตีนเฟอร์ตี้แทนนั่นเองค่ะ วันนี้ครูก้อยจะเลือกทานรสอะไรดีคะ สตรอเบอรี่ หรือว่าเมลอนญี่ปุ่น หรือว่าช็อกโกแลต หรือว่าวานิลานมข้าวดี เอาเป็น เมลอนญี่ปุ่นแล้วกันนะคะหอมอร่อยมากๆเลยเนี่ยค่ะ หนึ่งซองให้โปรตีนสูงถึง ยี่สิบห้า กรัม โอเค ชงแล้วนะคะ เช็ค โห หอมเมลอนมาก อืม ไม่พอค่ะ เพราะครูก้อยต้องการโปรตีนที่หลากหลายนะคะ ครูก้อยก็จะเสริมไปด้วยธัญพืชบด สาม ชนิดนะคะ ตัวนี้ Good Grain ค่ะ มีส่วนประกอบของอัลมอนด์ flaxseed แล้วก็ลูกเดือยนะคะ แล้วครูก้อยก็จะเพิ่มเจ้าตัวงาดำนะคะ ซึ่งเป็นตัวที่ให้โปรตีนสูงเช่นเดียวกันค่ะ อัดเพิ่มไปเลย นี่ค่ะ อีกสองช้อนชา อืม กู๊ดเกรนนะคะ ธัญพืชสามชนิดโปรตีนสูง อีกสองช้อนพูนๆค่ะ นี่ตอนนี้เป็นตอนเย็นนะคะ ครูก้อยก็จะทานแบบนี้แทนมื้อเย็นไปเลยค่ะ ไม่อ้วนด้วยนะคะ แถมได้โปรตีนสูง และสารอาหารครบถ้วนด้วยล่ะ โอเค เรียบร้อยนี่ค่ะ โปรตีนเฟอร์ตี้ เชคกับนมแพะ เพิ่มงาดำ แล้วก็กู๊ดเกรนของครูก้อยค่ะ อืม อร่อยด้วยค่ะ เคล็ดลับดีๆแบบนี้นะคะ เกี่ยวกับโปรตีน หวังว่าแม่ๆคงจะได้รับความรู้นะคะ และอย่าลืมทานโปรตีนให้เพียงพอต่อน้ำหนักตัวด้วยค่ะ เพื่อการเตรียมความพร้อมในการตั้งครรภ์และเป็นการตั้งครรภ์ที่สมบูรณ์แข็งแรงที่สุดค่ะ บ๊ายบาย กินก่อนนะ